สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนครับ มื้อนี้พามาชมต้นหมากผีผ่วน นี่ครับ อันนี้ผมถอนมาแล้ว นี่ผมชำไปได้จักหน่อยแล้วครับ นี่ครับ ผมชำใส่ถุงไปแล้ว นี่ มันเป็นผลไม้ทางภาคอีสานครับ ต้นคือกันกับต้นกระดังงาเนี่ยครับ ต้นคือกันนะครับ ต้นกระดังงา เป็นไม้เถาคือกันกับเถาคือกันกับไม้ต้นกระดังงาคือกันนะครับ อันนี้ นี่ผมถอนมาแล้ว เบิ่งในกระถางที่ผมชำใส่ไว้ กระถางนี่ อันนี้ผมถอนไปแล้ว เหลือต้นน้อยๆ มันไว้ เหลือไว้ซะก่อน ต้นน้อยๆ มัน ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน ก็ยังต้องจีถอนไปใหม่ ก่อนผมสิถอนก็หดน้ำซะก่อนนะครับ หดน้ำให้ชุ่ม มันจั่งได้ถอนง่าย ละฮากมันจั่งบ่ขาด ยังมาถอนไป เฮาถอนนะบ่ได้จิ้ม ถอนจั่งซี้เลย นี่ฮากมันขึ้น นี่ฮากมันขึ้นมาหมด นี่คือฮากมัน ต้นหมากผีผ่วน ต้นนมควาย นมงัว เดี๋ยวแต่ทางภาคมันสิเอิ้นดอก ทางภาคกลางมันเอิ้นนมควาย นมแมว เดี๋ยวแต่หม่องมันสิเอิ้นเพิ่นว่า เฮาได้เฮาก็ถอนมาได้ แต่นี่ข้อยถอนได้เลยต้นใหญ่ๆ มันมา นี่ต้นใหญ่มัน ได้หลายเติบอยู่ น่าจะได้จักเกือบ 20 ถุงมั้ง หรือเกือบ 20 ถุง 20 กว่าถุงแล้ว ถุงละสามต้น ไปปลูกเฮ็ดฮ่มได้ คือกันกับต้นกระดังงาเนี่ยครับ ต้นกระดังงาหอม อันนี้ได้กินลูก แลกเปลี่ยนกัน ปลูกเป็นฮ่มเดียวกันก็ได้ครับ ฝั่งหนึ่งกระดังงา ฝั่งหนึ่งเป็นนมควายหรือหมากผีผ่วนเนี่ย ทางภาคอีสานเพิ่นเอิ้นหมากผีผ่วน เป็นพุ่ม เป็นเถา อันนี้ก็เพาะไว้ว่าอาศัยว่าสิเฮ็ดไปปลูกกับต้นกระดังงากันครับ นี่ครับ นี่ เป็นผลไม้ที่หายากแล้วครับ มันสิสูญพันธุ์ล่ะ คือบ้านข่อยเอิ้นมันสิดับ เพิ่นพากันถางป่าถาง มันก็ขึ้น มันขึ้นอิงกับต้นไม้ใหญ่เนาะ เพิ่นก็ตัดต้นไม้ใหญ่ ถางฮั้วถางสวนออกหมด บ่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้ ตามธรรมชาติหายาก เดี๋ยวนี้ต้องปลูกกินหมดแล้วครับ ผลไม้แปลกๆ ผลไม้พื้นบ้านเฮา เริ่มหายากขึ้นเรื่อย ตามสมัยมันนะครับ เพิ่นก็ถางป่าถางพง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกฮั้วปลูกสวนแนวที่มันได้ขายได้ อันนี้มันขายบ่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังหันมาปลูก หันมาอนุรักษ์คือกันนะครับเดี๋ยวนี้ ตามหมู่บ้านตามชุมชนเพิ่นมีป่ามีดง เป็นเขาเรียกว่าป่าชุมชนนะเนี่ย อนุรักษ์ไว้ เพิ่นเริ่มหันมาคือกันแล้วนะครับ เริ่มมาหันมาอนุรักษ์ของดั้งเดิมของท้องถิ่นของเพิ่น เนี่ยครับ ผลไม้พื้นถิ่น เดี๋ยวนี้มันมีไปทั่วหมดแล้วครับ ทั้งภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้น แต่ทางบ้านข่อยเอิ้นผักผีพวน หรือทางอื่นมันเอิ้นหมากนมควาย นมงัว นมแมว ทางภาคใต้เพิ่นเอิ้นลูกหยังบ่ ผมบ่จักคือกัน แต่ได้ยินเพิ่นเอิ้นว่านมควาย นมควาย ตอนเพิ่นว่าเพิ่นพากันเอิ้นกัน นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้มันมาซำไว้ เฮาถอนมาหลายๆ เติบละ จักสิได้ว่าเกือบๆ 20 ถุงนะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดปลูกไว้ประดับสวน ประดับบ้าน ปลูกไว้เอางามซื่อๆ หรอกครับ จักได้กินหน่วยบ่ได้กินหน่วยนะครับ <laughs> แต่หวังว่าสิได้กินหน่วยนะครับ หลายปี 3-4 ปีมั้งครับ จึงจะได้กินหน่วยครับ ครับ ฝากช่องน้องใหม่นะครับ บ่าวโหลน ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามนำครับ